ค่ะยินดีต้อนรับ
ไม่รู้กี่โมง
โอ้แม่แรดกลับมา
บ่ายสองกว่า ตอนนี้บ่ายสองกว่า
พร้อมกับ อะไรไม่รู้
แม่ไปขุดมาแซง
มาแต่ขุดมันแซง
ได้หลายบ่มื้อนี้
โอ้
วันนี้เยอะ
มีออเดอร์บ่
โอ้
ๆมีออเดอร์
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห หมดน้ำบ่จังกลับมา
หมดน้ำ
โอ
โอ้โห
้
น้ำหมดถึงกลับมา
นั้นจะว่าจะอยู่ค่ำแต่อยู่ต่อไม่ได้
น้ำหมดแล้ว โอ้โห
โอ้ยหมาก็ดีใจพอหมา
ดีใจ
ดีใจดีใจ ดีใจ ดีใจให้ครบก่อน
ดีใจดีใจ
มาแล้วตัวไหนยังไม่มาน่ะมาดีใจก่อน
ออเดอร์รัวๆ
มาดีใจมาดีใจ
ดีใจลูกกินข้าวยังกินแล้ว พี่เขาทำอะไรให้กินล่ะ
หมาดีใจ
มาดีใจ
รู้
อยู่กับพี่เขาวันนี้พี่เขาซักกางเกงซักเสื้อผ้าไม่ได้ไปกับคุณแม่
เอา
ไปส่งอยู่ไซนี่ออเดอร์นี่
มันแพง
บ่
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ดีใจโอ้ โอ้ โอ้ดีใจ
คุณแม่ก็ไปขุดมันแซงนะคะเนาะ
รู้
ดูทีมงานด้วยโอ้ยกอดดีแล้วกอดดีแล้ว
เยอะแยะเลย
เออ
ดีใจ นั่น
มันเลิกจะเลิกดีใจเมื่อไหร่เนี่ยฮะ พอหรือยัง
ไม่เลิกหรอกเขาก็จะดีใจแบบนั้นตลอด
พอหรือยัง เออ โอ
ดีใจไม่ได้เห็นหน้าไปแต่เมื่อเช้านี่
้ เออ
ไปก่อนพ่ออีก <laughs> แม่ต้องไปแต่เช้า
เออฮะ
ก่อนคุณพ่อทำงานอีกเพราะว่ากลัวมันร้อน
นี่เอายังไม่เลิก
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วก็ห่อไปกิน
นี่นะท่านผู้ชมคุณแม่ไปแต่เช้าเลย ไปแต่เช้าแล้วก็เอาน้ำเอาข้าวไปด้วย
ออเดอร์รัวๆ
แถมยังมียาดมไปด้วยนะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้จะช่วยได้
<laughs>
ถ้าเกิดเป็นลมเป็นแรงในป่าขึ้นมาในทำไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวแม่เป็นลม ไม่เป็นลมไม่เป็นลมพ่อเอาอันนี้ช่วยคุณแม่ได้
โอ
ก็คือดมไป
้ นี่
เอาไปใส่ถุงบัดนี้
เหนื่อยวันไหนต้องเอามาดมขาดไม่ได้นะต้องซื้อที่ร้านเลย
นี่นะ คุณแม่มีออเดอร์วันไหนเนี่ยวันนี้เหรอ
วันนี้
อ๋อออเดอร์วันนี้
ประมาณตอนบ่าย 3นั่นแหละจะไปส่งเขา
บ่ายสองกว่าเลยได้นี่คุณนาย
นัด จ้านัดกับเขาอยู่
นี่นะท่าน ทั้งวันเนี่ยได้เท่านี้
ค่ะ
นี่โอ้ประมาณ
บางครั้งทั้งวันก็เต็มสวด
7-8 กิโลได้มั้งนี่ถึงไม่ 10แล้วมั้งนี่
ได้ถึงเป็น10 โลนั่นแหละ
ได้ไป10 โลแล้วมั้งนี่
หนักมาก
โอ้คุณแม่ก็เอามายังไงเนี่ย หนักขนาดนี้ใส่ท้ายมาบอกเมื่อกี้นี่
<laughs> โอ้ยตอน
สะพายเอา
โอ้โห
เดินมาแต่ทุ่งนาขึ้นไปเถียงนา หนักมากเลย
ก็คือ
บ่าเกือบหลุด
ตอนไปเนี่ยห่อน้ำไปเท่านี้
ค่ะขวดเล็กนะไม่พอหรอก
กินน้ำจนหมดถึงกลับมา
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหมดแล้ว
ค่ะน้ำหมดแล้วถ้าน้ำยังอยู่ก็คือเอาต่อคือ4 โมงนั่นแหละถึงเวลากลับ4
อ๋อ
โมง เหมือนกับเราทำงานทั่วไป
เออ
พยายามให้เต็มที่สุด <laughs> แต่วันนี้ไม่เต็ม
เออ อันนี้มันจะมีเครือของมันใช่ไหม
มี
มีเครือของมันเราก็เห็นแล้วเราก็ขุดเอา
ค่ะ ค่ะ
โอ้ ขุด
ไปหาอยู่ไสนี่ โพนแพง
โพนแพง แถวโพนแพง บ่ ป่าสมประทานเขาเรียก
มีคนไปหาอยู่บ่ มีหมู่ไปอยู่บ่ หรือว่าไปผู้เดียว
ไปคนเดียว เขายังไม่ปวดตอนนี้อ่ะ แต่ก่อนนะเยอะ คนไปอ่ะ ชนกันก็มี
บ่
แต่ว่าเรารู้ที่เราเคยไปไง แม่ก็
เลยดุมๆ ไปเลย ไปหลายคนอาจจะไม่ทันเขา
ไม่ทัน
เราไปคนเดียวดีกว่า
คอยดูนะ ที่เสร็จข้าวเลยนี่เขาก็จะไปบ้านนี้ เขาไปกันเยอะนะ
ขุดขาย
ขุดขาย ร้านเจ๊ต้อยเขา บางทีเขาก็จะรับซื้อ เขาก็ปวด ไทยบ้านทองเขาขยันไง แต่ตอนนี้เขาไปหอย
ไปงมหอยบ่
ไปขั่วหอย
อ๋อ ไปขั่ว
แต่ว่าคุณแม่เอา
ไปขั่วหอยจุ๊บ
เอานี่แม่อะ เอามันดีกว่า ยังหอยไว้ก่อน
นี่นะทุกท่าน เอา มีออเดอร์หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย หรือว่าไง พอไหม พอส่งไหมออเดอร์นี่
ก็มีอยู่ ที่จะส่งนะ สามสี่ถุง เอาไปกี่ถุงก็ได้ ในบ้านคนนึง
อ๋อ ที่จะส่งเนี่ยคือสามสี่ถุงแต่ที่เหลือก็คืออาตระเวนขาย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เอาไปตระเวนขายอีกทีนึง
ก็พอได้ขาย <laughs> พอได้ขายนั่นแหละ
โอ้
พอได้ขาย
เออ อ่ะ นึกว่าแบบมีออเดอร์ทั้งหมดแล้ว
ไปใส่ถุง
มานานหรือยังนี่
เพิ่งมาสักพัก
เพิ่งมา เหรอ เพิ่งมาได้สักพักนี่แหละ เออ เอา
พรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำเนาะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บอก อันน่าจะ
บ่ได้มา
ไม่ได้
เออ แต่ว่า
วันที่ 27 วันพระก็หยุดอีก
วันพระอีก
27
ใช่ ว่าจะบอก
วันอะไรนะ
แม่ว่าจะบอกวันที่ 27
วันจันทร์
ตรงกับลอยกระทง
วันจันทร์
แต่วันจันทร์นะ
วันจันทร์แหละ
เออ วันศีล แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะ ทำได้อยู่
พรุ่งนี้ทำได้ แต่ว่าทีมงาน
เขาบ่ว่าง
เห็นบอกว่าจะพาอะไรไป เดี๋ยวดูทีมงานก่อน
อ๋อ บางทีว่าจะไปหาลูกหาเต้าไปลอยกระทง
เออ เห็นทีมงานจะพาไป จะไปไหน มีธุรงธุระเขา
อ๋อ
เพราะผมเหลือกัน อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทำ เรารอทีมงานก่อน
น่าจะนู่นแหละ 28
เนาะเดี๋ยวอาจจะหลังวันพระเด้อ
นู่นแหละ
ใช่
หลังวันพระ หลังวันพระ
วัน เพราะว่า
ทีมงานไม่ครบเนาะ
ทีมงานยังไม่ครบ ทีมงานยังไม่ครบ
นึกว่ามานานแล้ว
เพิ่งมาเมื่อกี้นี้ มาสักพัก
เป็นไงมันนะ กินหรือยังมัน
ห่อข้าวไปกินกลางป่า
ของแม่ย่าได้วันนั้นนะที่ซื้อไปนะ
<laughs>
ไม่ของเฮานะ ของเฮามื้อหั้นเฮาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้กินซ้ำ
แม่
เออ นะ
ลืม
ให้ใช้งานได้
เจ้าไปแกงกับหน่อไม้แล้วเฮา
แกงกับหน่อไม้ก็ได้
บ่
จ้า อร่อย อร่อย
เหรอ
คุณแม่หายไปทั้งวัน
โอ้ย แม่ก็ไปแต่อันนี้แหละตลอด มีออเดอร์เขาจนว่า โอ้ ขยันจังเลย
ต้องขยันเลยเนาะ บ่ขยันแล้วก็ไม่มีกินเนาะ
วันนี้เกิน 100 แล้วมั้งนี่เนาะ
อาจจะได้กาย 100 แน่นอน
เกิน 100 เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะได้หลายถุงอยู่
ค่ะ
อันนี้
วันนั้นก็ยังได้ประมาณ 120 วันนั้น
คู่ใจ
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กระเป๋า